ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์หกหกสี่ศูนย์นะครับ ของคุณตาเตรียมการจะไป ออกงานนะครับวันนี้ กับคุณลุงโรจน์ครับ กำลังดูแลความเรียบร้อยของโรตารี่นะครับ ตอนนี้ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ลุงโรจน์น่าจะเป็นผู้ นั่งหลังพวงมาลัยครับสำหรับวันนี้ เลอะมาเลยนะครับคันนี้ หว่านข้าวครับ ดูจากภารกิจการติดตั้งเครื่องไม้เครื่องมือแล้วแล้วก็ น่าจะเป็นการไปหว่านข้าวนะครับ มีเครื่องหว่านข้าวนะครับไปดูใกล้ๆครับนี่เป็นเครื่อง หว่านข้าวนะครับ นี่ครับข้างในก็เอาไว้ใส่พันธุ์ข้าวเมล็ดข้าวนะครับ แล้วก็ ด้านล่างก็จะมีตัว พัดลมปั่นข้าวออกนะครับ มีบังบัง เรียกบังลมบังข้าวไม่ให้ออกไป นอกเส้นทางนะครับ แล้วก็ เชื่อมไฟ ไปกับตัวรถ ใช้มอเตอร์หมุนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นมอเตอร์มีใบพัด หมุนข้าวนะครับนี่ครับตัวมอเตอร์ หมุนข้าวพอข้าวตกลงมาตรงนี้ก็จะหมุนไปนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเตรียมการออกไปไถอีกวันหนึ่งนะครับ ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ครับ หกหกสี่ศูนย์ คันสีฟ้า คู่ใจ คู่ชีวิต ของคุณตาสูงนะครับ แล้วก็วันนี้ลุงโรจน์น่าจะเป็น คนดูแลในการนำไปไถนะครับ โรตารี่ครับกำลัง อัดจาระบี แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยอื่นๆนะครับ คุณตาอัดจาระบีด้วยตัวเองเลยนะครับ เรากลับมาบ้านในหน้านี้ก็จะเป็นฤดูการไถหว่านแล้วนะครับ ฝนทิ้งช่วงไประยะหนึ่งให้ชาวนาได้ หายใจหายคอแล้วก็ รีบหว่านนะครับ เพราะว่าฝนฟ้าอากาศทำท่าจะมาแล้วนะครับเนี่ยตามพยากรณ์อากาศแล้ว ฝนจะมาช่วงไหนลุงโรจน์พยากรณ์อากาศเนี่ย ผมฟังต่อๆมานะครับไม่ได้ดูด้วยตัวเองเนี่ยเขาว่ามา ช่วงสองสามวันนี้ครับฝนจะ
วันสามวันอาทิตย์
วันฝนจะเข้านะครับ นี่ก็ เตรียมออกแล้ววันนี้ลุงโรจน์เป็นคนดูแลรถเนาะ เนี่ยครับ มาดูโรตารี่ใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับสำหรับปั่นดิน เคล้าดินนะครับ ติดตั้งกับเฟืองท้ายของ รถไถนะครับ เนี่ยครับ ส่งกำลังมาที่โรตารี่ หมุนโรตารี่ปั่นดินนะครับ หว่านด้านหน้าหว่านครับด้านหลังก็ปั่น ดูครับ เนี่ยครับหมุนติ้วติ้วอยู่ตรงนี้ก็จะมีหน้ากากกั้นไม่ให้ดิน กระเด็นกระดอนออกไปนะครับ เนี่ยครับรถไถจะมีประโยชน์มากมายนะครับ อุปกรณ์ต่อเชื่อมต่างๆเนี่ยใช้งานได้หลายอย่าง เนี่ยครับ ส่งกำลังมาที่เฟืองของโรตารี่อีกครั้งหนึ่งครับ เฟืองท้ายรถไถนะครับนี่ ที่เพลาส่งกำลังมา เนี่ยครับมองอีกมุมหนึ่งนะครับ ของโรตารี่ นี่เดินเบาอยู่นะครับ ดูสภาพการใช้งานนะครับคงจะ ลุยหน้าดูนะครับช่วงสองสามวันที่ผ่านมานะครับเรากลับมาวันหยุดก็ มาเห็น รถไถอีกครั้งหนึ่งครับ รถคันนี้จะเห็นบ่อยนะครับในคลิปของ Chet Channel แล้วก็ อาจจะมีในช่องชูใจมินิมาร์ทด้วยนะครับ นะครับอุ่นเครื่อง รอ โชเฟอร์นะครับ เอาออกไปไถไปหว่าน นี่ไม่ใช่นาของตัวเองนะครับนาของตัวเองเสร็จแล้ว นะครับน่าจะเป็นการ ไปช่วยดูแลเพื่อนบ้านนะครับ ไป หว่าน คุณตาก็เช็คความเรียบร้อย ดูแลน้ำมันเครื่องดูแลระบบต่างๆนะครับ มันจะเติมน้ำมันเฟืองข้างหลังวะพ่อ
เออដាក់វាលេខដាក់
อ๋อ
បានដល់លឿនទៅមិនតិច
ต้องเติมน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปเรื่อยๆนะครับเช็คสภาพความเรียบร้อย ก่อนออกไปลุยงาน เพราะรถไถเป็นรถที่ใช้งานหนัก การหล่อลื่นต่างๆนะครับทำให้เครื่อง เบาแรงขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ แต่ถ้าฝืดมากมันก็จะ
ទៅទៅមក
มีอาการ นี่ครับมาดูใกล้ๆครับ
อันนี้จูดอันนี้ใส่ พูดหนึ่งโจ
ทำความสะอาดนิดหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ไม่มีชะเนาะไม่มีอะไรขันนะครับก็
หายหมด
ดัดแปลงครับ ไปทำงานหนักมาก็ บางทีก็กระเด็นกระดอนหายไประหว่างงานก็มีนะครับ คุณพ่อก็จะเติมน้ำมันน้ำมันหล่อลื่นใช่ไหมพ่อ
น้ำมัน
น้ำมันเครื่อง
เฟืองน้ำมันเฟือง
น้ำมันเฟืองนะครับ เฟืองเฟืองของเจ้าตัวโรตารี่ ตัวนี้นะครับ
รอลืมไป
ให้โรตารี่ได้ทำงาน ให้ ไหลลื่นขึ้นนะครับ เนี่ยครับบนทุ่งกุลาก็จะเจอรุ่นนี้อยู่ อยู่เยอะนะครับเป็นรุ่นบุกเบิกเลย
โอ้นี่ไปเรไปเดิมไปเรตอนนี้
ครับเพราะว่าเป็นเป็นรถไถรุ่นใหญ่รุ่น รุ่นที่วางใจได้นะครับเรื่องพละกำลัง คันนี้ก็หกสิบแรงอยู่นะพ่อ
ในเก้า
เก้า
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าแรง เก้าสิบห้าแรงไม่ธรรมดานะครับนี่สองเพลานะพ่อ ดูครับ นี่นะครับรถไถจะต้องสภาพประมาณนี้นะครับถึงจะเรียกว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ปกตินะครับต้องเลอะๆหน่อย เอาผู้จัดการก็มาครับ น่าจะต้มยำอะไรสักอย่างมีตะไคร้ด้วย อ่ะเดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับ ครับก็ดัดแปลงฝาน้ำมัน นะครับ มาใช้ปิด ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับคุณตากำลังพยายามอยู่
ใจมันจูน
ต้องลนไฟบ้างพอ